พี่อุ้มมีอะไรมา
ทำทาร์ตไข่ มีทำทาร์ตไข่อยู่ เนี่ยอันนี้คือ
เรื่องขายของเหรอลูก
นี่เป็นแบบในทาร์ตไข่แล้วตักขึ้นมาเนี่ย ทาร์ตไข่
ไม่ว่าเรามีผู้ช่วยแน่เลยอ่ะจ้าเอ๋
ไม่ใช่ไม่ต้องผู้ช่วยเลย
ตามไปตามไป
เปล่าไม่ทำอะไร
<laughs> อ๋อน้องถามทำไรทำไร
ไม่ได้ทำอะไร
ระวังไงหลังนะครับ
อ้างเฉยๆนะ ค่อยๆ
อีกหนึ่ง
อยากเล่นกับพี่เหรอลูก น้องเติร์ดอยากเล่นกับพี่อุ้มเหรอ น้องเติร์ดระวังหงายหลังนะ
งั้นมาดู แล้วต้องทำให้คือน้ำตักน้ำก่อน
ตามไปตามไป
มันจะได้ไหม
ตามไป ตามไป
แล้วก็ใส่
ตามไปตามไป
เอาตัวเล่นเร็วมันจะมาคน แล้วก็ใส่อันนี้
น้องอยากถามไม่เฉยมากน้องคงไม่อยากเล่นหรอก
ทำไม
กลัวของพี่อุ้มพัง
ไม่พังทำใหม่ได้อันนี้มันง่าย หาของง่าย มันมีแค่ไหน มันก็ทำอย่างนี้ ใส่แป้งด้วยดู
นั่งดูเหรอโอ้โหทรายเต็มห่วงเติร์ดเลยอ่ะ จะต้องไป <laughs> จะต้องไปสระผมพอแล้วมันต้องไปจับขนาดนั้น
ดูจะทำ ให้ดูจะทำอย่างนี้ แล้วก็ตักใส่ถ้วย เดี๋ยวไม่ได้จ้า เดี๋ยวจ้า สุดแล้ว ขายไข่
เสร็จแล้วเหรอ
นี่ไงไข่แล้วก็ตัก กิน
ว้า <laughs> กินได้จริงวะเนี่ย
ไม่ได้กิน เฮ้ยยังไงปัดหัวแล้ว
เติร์ดครับเปิดแล้วมั้งโอ้โหเต็มตูดเลย
ตัวจ้ะ
โอ้โห เดี๋ยวต้องเอาผ้าไปแช่กันเลยนะเนี่ย
หัว หัว
โอ้ไหนดูหัวสิโอ้ทรายเต็มหัวเลยไม่โนโน
ถ้าหนูไม่ทำนะหนูจะผสมให้หมดเลย
เดี๋ยวใกล้ๆมืดแล้วรีบไป ถอดเสื้อผ้าไป แช่ไว้ในกะละมังเลย
ไปอาบน้ำสระผมด้วย
แล้วก็อาบน้ำสระผมกัน
คนนี้ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันหมดแล้วแล้วก็จึงใช้มือด้วย แบบไม่ใส่ถุงมือ แล้วก็ตักใส่ถ้วย อันนี้แบบง่าย นะ
ว่าไงลูก
อันนี้แบบง่าย แบบผสมกันเองเลยแล้วก็แค่ลูกค้ามาก็ตักใส่แค่นี้ ทำง่ายมาก มันคือน้ำผึ้ง ถ้าดูน้ำผึ้งแม่จ๋ามาดูใกล้
เราน้ำผึ้งกันดีกว่า
แม่จ๋ามาดูนี่แล้วก็ใส่
พี่อุ้มนี่นักทดลองอยู่แล้ว
แล้วก็บีบแล้วมัน
ว้าว
จะไหลเองนะถึงนี่แล้วก็ทำเนี้ย ก็มันเหมือนเดิม ข้างหลังมันก็ไม่ไปข้างหลังมันไม่ไป มันก็อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว มันก็มีน้ำผึ้ง แต่ว่าหนูก็ทำ แม่
ว่าไงลูก
ทำแม่จ๋าอยากกินอะไรระหว่างน้ำผึ้งกับทาไข่
อยากกินสองอย่างเลยอยากกินทั้งน้ำผึ้งทั้งทาร์ตไข่
หนูจะทำไหม คนเลย คนรอพี่คน
โอ้ระวังลูก
เอา
จนจิ้ว
เยอะไหม เดี๋ยวบอกเอาขนาดเล็กขนาด กลางขนาดใหญ่เอาไหน
เอาขนาดใหญ่ดีกว่า เพราะแม่ชอบกินเยอะๆ
ขนาดใหญ่เป็นหม้อนะ น้ำผึ้งนะ บี แล้วก็ทัดไข่นะ ฮะ ทัดไข่กินนะ
กินได้จริงเปล่า
ได้ไม่ได้
<laughs>
ตอนแรกอยู่หลุมนู้นแต่ตอนนี้ย้ายมาหลุม
อาณาจักรของเด็กๆช่างกว้างใหญ่
ถ้าไม่มีหลุมไม่ได้ แต่ว่าต้องหลุม
ทำอะไรครับเดี๋ยวหงายท้องแล้วน้องเติร์ด